สมาร์ทโฟนเรือธงแห่งปี สองพันยี่สิบ แบตอึดๆ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับ ห้าจี ซี พี ยู Snapdragon แปดหกห้า กล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล คุณคิดว่าทั้งหมดนี้ราคาเท่าไหร่ ใช่ค่ะ ฝ้ายอยู่กับ Xiaomi นะคะ Mi สิบ T Pro ห้าจี ตัวนี้เลย เรามาดูดีไซน์ภายนอกของ Mi สิบ T Pro ห้าจี ตัวนี้กันก่อนนะคะ สีที่เห็นเนี่ยเป็นสี Cosmic Black นะคะ ซึ่งถูกออกแบบมาให้มีความเงาวาวในทุกมุมนะคะ พร้อมด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นกระจกที่ใช้เป็น Gorilla ไฟว์ นะคะ ซึ่งทำให้สบายตานะคะ แล้วก็กล้องด้านหลังจากที่เห็นเนี่ยมีทั้งหมด สาม ตัวเลยค่ะ กล้องหลังนะคะ อย่างที่บอกไปเป็น เอ ไอ ทั้ง สาม ตัวเลยนะคะ ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะคะ ถ่ายวิดีโอออกมาเนี่ยความละเอียด แปดเค สามสิบ เฟรมนะคะ แล้วก็ให้เป็นเลนส์ wide มาด้วยนะคะ เลนส์ wide เนี่ย สิบสาม ล้าน แล้วก็เลนส์ macro ห้า ล้านพิกเซลค่ะ ด้านหน้านะคะ หน้าจอของเขาเนี่ยก็มีขนาดใหญ่นะคะ อยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วเลยนะคะ เป็นแบบ Full เอช ดี Plus นะคะ แล้วก็มี refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ การแสดงผลเนี่ยเป็นแบบ Adaptive Sync นะคะ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยเขาก็ใช้กระจก Gorilla Glass ไฟว์ เช่นเดียวกันนะคะ ก็ทำให้การมองจอเนี่ยสบายตา และก็ลดแสงสีฟ้าที่จะเกิดขึ้นในการใช้งานด้วยค่ะ ส่วนกล้องนะคะ เขาก็เป็นแบบ dot display แบบนี้นะคะ ความละเอียดก็ให้มาถึง ยี่สิบ ล้านพิกเซลเลยค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นปุ่ม power แบบนี้นะคะ แล้วตรงปุ่ม power ของเขาเนี่ยเป็น fingerprint scan ตรงได้ด้วยนะคะ แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงก็อยู่ด้านนี้ค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังมี ไอ อาร์ Buster ซึ่งเป็นฟีเจอร์หลักของ Xiaomi เลยนะคะ ก็ใช้แทน Remote Control ได้ค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะก็จะเป็นลำโพงนะคะ เป็นที่เสียบ ยู เอส บี Type C นะคะ แล้วก็ช่องใส่ซิม ซึ่งตัวนี้ใส่ได้ สอง ซิมเป็นนาโนนะคะ ตัวนี้อัปเกรดเพิ่ม Memory Card ไม่ได้นะคะ ดีไซน์ภายนอกไปแล้วนะคะ น่าใช้ขนาดนี้มาแกะกล่องข้างในดูก่อนว่าอุปกรณ์ที่เขามีมาให้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็มีนี่เลยเข็มแกะซิมนะคะ ใบรับประกันนะ ตัว Quick Guide การใช้งานนะคะ เคสนะคะที่ cover ตรงนี้มาให้ค่อนข้างที่จะแข็งนะ แบบนี้เห็นไหมคะ ก็กันการกระแทกนะไฟว่า แล้วก็เป็นหัวชาร์จเร็วตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นสายชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์นะคะ ถ้าสังเกตดีๆ ตรงนี้จะเป็นสีส้มแบบนี้ นะคะ แล้วตัวสุดท้ายของเขาก็เป็นตัวที่เป็นหัวแปรงสำหรับใส่หูฟังค่ะ นี่เขาใส่ใจทำให้แบบนี้ อ่ะเรามาดู ยู ไอ ของตัวนี้กันหน่อยนะคะ ก็คุ้นเคยดีนะสำหรับสาวก Mi นะคะ ก็เป็น Mi ยู ไอ สิบสอง Android สิบ นะคะ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อันนี้เป็นตัวที่ฝ้ายเอามารีวิวนะคะ ซึ่งเราก็ลงเกมไปแล้วนะคะ ก็การใช้งานเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ดีนะคะ ก็รองรับการใช้งานในปัจจุบันได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่มีงบอีกสักนิดนึงนะคะ ก็ซื้อรุ่นที่เป็น แปด กิก สองร้อยห้าสิบหก ตัวนี้ก็ถือว่าเอาไว้เก็บข้อมูลยาวๆได้เลยค่ะสำหรับเรื่องแบตเตอรี่นะคะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ ว่าแบตเนี่ยเขาให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ และเขาก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า เอ็ม เอ็ม ที นะคะ รองรับการชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์นะคะ ซึ่งเราสามารถจะปรับตั้งค่าเป็นการใช้งานแบตเตอรี่ saver นะคะ หรือว่า Ultra Battery Saver นะคะ ซึ่งในการใช้งานเนี่ยเราก็เลือกตามความเหมาะสมได้เลยค่ะ ใครอยากจะประหยัดแบตแค่ไหนก็เลือกได้เลย ชาร์จไวแน่นอน สำหรับตัว Display นะคะ เขาบอกไว้ว่ามันสามารถใช้งานได้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามันใช้ได้จริงไหมนะคะ ก็มาเข้าที่ตรงนี้นะคะ Display แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกนี่ค่ะ Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ ก็เป็นไปตามนั้นนะคะ ซึ่งใน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ แน่นอนมันจะกินแบตนะคะ เขาก็สามารถเลือกเป็น หกสิบ ก็ได้ หรือว่า เก้าสิบ ก็ได้ ก็สามารถเลือกและปรับได้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หน้าจอดีขนาดนี้เรามาดูผล Benchmark AnTuTu กันหน่อยนะคะว่า Xiaomi สิบ ที Pro ห้า จี ทำได้เท่าไหร่นะคะ คะแนนที่ออกมาคือ ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ นะคะ ซี พี ยู อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบเอ็ด นะคะ จี พี ยู ทำได้ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบสอง นะคะ ยู เอ็กซ์ อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ก็ผลออกมาแบบดีมากๆเลยค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ ตัวนี้รองรับ ห้าจี นะคะ ก็นี่เลยเห็นไหม มีทั้ง ห้าจี สี่จี สามจี สองจี ก็เลือกใช้ได้นะคะ ก็คือใส่ซิมปุ๊บก็จะขึ้น ห้าจี ให้อัตโนมัติเลยค่ะ และถ้าบ้านใครมีเราเตอร์ที่รองรับ Wi-Fi หก เครื่องนี้ก็ใช้ได้ค่ะ ได้มาเยอะขนาดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบการใช้งานของ ซี พี ยู ตัวนี้กันหน่อยดีกว่าว่าจะเล่นเกมไหลลื่นแค่ไหนนะคะ เฟยก็จะเลือกเกมนี้นะคะ Asphalt ไนน์ ซึ่งเราก็ดาวน์โหลดเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเล่นมันแค่ไหน ซึ่งเขาเคลมว่ามันจะไม่กระตุก เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเกมกันเลยนะคะ ซึ่งเสียงที่ได้ยินตรงนี้ก็เป็นสเตอริโอนะคะ ก็น่าจะมาจากลำโพงสองตัวที่อยู่ในเครื่องของเขานะ เดี๋ยวเรามาเลือกรถหน่อยดีกว่าว่าวันนี้เราจะใช้คันไหนแข่งดี ขอเป็นคันนี้ดีกว่านะคะ จากที่เห็นนะคะ สีสันเนี่ยคมชัดมากๆเลยนะคะ แล้วมองแล้วฝ้ายรู้สึกว่ามันสบายตากว่าที่เคยเล่นเครื่องที่ใช้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน่อยว่า movement ของการเคลื่อนไหวของตัวเกมเนี่ยมันจะทำออกมาได้ลื่นขนาดไหน ไปเลยค่ะ รู้สึกว่ามันแบบ movement ของเขาเนี่ยมันทำออกมาได้ดีมากๆเลย ไม่มีกระตุกเลย ลื่นๆเลย แล้วก็จากที่เห็นเนี่ย แสงมันออกมามองแล้วสบายตาจริงๆค่ะ สำหรับการแสดงผลนะคะ มันก็รองรับ เอช ดี อาร์ ได้แบบนี้นะคะ ดังที่เห็นเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูการแสดงผลของจริงกัน ว่ามันจะชัดขนาดไหนนะคะ ชัดมากๆเลยนะคะ แบบนี้ โอ้ มือถือ สมาร์ทโฟน รุ่นใหม่ๆ มันทำได้ขนาดนี้แล้วเหรอ <laughs> เล่นกล้องหน้าจนลืมรีวิวตัวที่เป็นกล้องหน้าของตัวนี้เลยค่ะ ตัวกล้องหน้าของเขานะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะ มันก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น ยี่สิบ ล้านพิกเซล เดี๋ยวเรามาดูรูปจากที่ฝ้ายถ่ายเล่นๆเมื่อกี้กันดูค่ะ สำหรับตัวกล้องหน้านะคะ ก็นี่เราก็จะมี เอ ไอ แบบนี้นะคะ เราสามารถเปิดหรือว่าปิดได้นะคะ แล้วก็จะเป็น เอช ดี อาร์ ก็ทำได้นะคะ เอช ดี อาร์ เอ ก็เปิดได้นะคะ ซึ่งตัวโฟตัวถ่ายรูปนะคะ มันสามารถปรับความ beauty ได้ว่าอยากจะ beauty ขั้นสุดขนาดไหน หน้าละเอียดแค่ไหนนะคะ หน้า V shape แบบไหนนี่ <laughs> จะ V แค่ไหนนะคะ หรือว่าจะตาโตเท่าไหร่ก็ปรับได้ในนี้เลยค่ะ จมูกอยากจะโด่งแค่ไหนนะคะ อันนี้คางก็ปรับได้นะคะ ปากอยากจะให้แดงให้สวยแค่ไหน ผมสามารถปรับได้หมด หรือว่าเราจะเป็นเมคอัพก็ทำได้ค่ะ มาดูตัวฟิลเตอร์ของเขามั่งนะคะ ก็มีลูกเล่นให้เยอะมากๆเลยค่ะ แบบนี้ สำหรับการถ่าย portrait นะคะ ก็สามารถหน้าชัดหลังละลายได้แบบนี้นะคะ หรือว่าเราจะปรับขนาดไหนก็ทำได้ ปรับให้ละลายขนาดไหนก็ทำได้แบบนี้นะคะ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะคะ หรือว่าจะอยากจะให้มีความสนุกลูกเล่นต่างๆ เราก็ทำได้ค่ะ ในตัว portrait นะคะ หรือว่าเข้ามาที่มอ ก็จะมีโหมดกลางคืนนะคะ เลือกเป็นกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านนะคะ เป็นวิดีโอแบบสั้นๆนะคะ พาโนรามา การถ่ายรูปข้อความต่างๆ หรือทำ vlog นะคะ slow motion time lapse front back นะคะ หรือว่าทำแบบถ่าย long shot ก็ทำได้นะคะ หรือว่าจะโคลนแบบโคลนก็เดี๋ยวฝ้ายมีรูปให้ดูด้วยค่ะ กลับมาดูที่วิดีโอกันนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็กล้องหน้าเนี่ยสามารถปรับได้ที่ เป็นแบบ Full เอช ดี แบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถแต่งรูปที่วิดีโอกล้องหน้าได้ แต่ถามแบบถ้าใช้โหมด Beauty ตรงนี้ก็จะอยู่ได้แค่ เอช ดี เท่านั้นค่ะ เรามาดูกล้องหลังกันบ้างดีกว่านะคะ กล้องหลังเนี่ย ก็สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ แปด เค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่นะเลือก แปด เค แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ สามารถจะถ่ายวิดีโอออกมาได้ตามนี้เลยค่ะ มาดูโหมดของการถ่ายภาพบ้างนะคะ ก็จะทำได้แบบเป็น ศูนย์จุดหก แบบนี้นะคะ เป็นแบบปกตินะคะ หนึ่งเอ็กซ์ แล้วก็แบบ สองเอ็กซ์ แบบนี้ ซึ่งซูมดิจิตอลเนี่ยสามารถทำได้ที่ สามสิบ เท่าค่ะ มาดูตัวกล้อง ถ่ายรูปธรรมดาบ้างนะคะ ก็สามารถปรับไปที่ เอช ดี อาร์ ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นตัว เอช ดี อาร์ เอ ก็เลือกได้แบบนี้ค่ะ นะคะ แล้วเราก็มี เอ ไอ อัจฉริยะนะคะ หรือว่าจะใส่ฟิลเตอร์ต่างๆ ก็เลือกได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นตัวนี้นะคะ ที่เรียกว่า Google Lens นะคะ ก็สามารถเปิดได้ใช้งานได้ค่ะ สำหรับการถ่ายภาพธรรมดานะคะ เราก็สามารถตั้งค่าอื่นๆได้ตามนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นโหมด Portrait เราก็สามารถปรับแสงปรับเบลอมีฟิลเตอร์แบบนี้นะคะ หรือว่าจะตั้งค่าอื่นๆก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาที่ตัวกล้อง Pro กันบ้างค่ะ ด้านหลังเนี่ยเราก็สามารถจะตั้งค่าได้ตามนี้เลยค่ะ ซึ่งในโหมด Pro นะคะ ก็อย่างที่บอกไปมันใช้ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลก็ทำได้แบบนี้ค่ะ หรือว่าเราจะใช้ตัวที่เป็นเลนส์กดเลนส์ตรงนี้นะคะ สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นเลนส์ wide Ultra wide หรือว่าเป็นเลนส์ macro ก็เลือกได้จากตรงนี้ได้เลย ถือว่าใช้งานง่ายมากๆเลยนะ มาสรุปกันหน่อยนะคะสำหรับ Mi สิบ T Pro ห้า จี ตัวนี้นะคะ แบตอึดๆให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ ด้านหน้าและด้านหลังใช้กระจก Gorilla Glass ไฟว์ นะคะ ซี พี ยู Snapdragon แปดหกห้า ค่ะ หน้าจอการแสดงผลนะคะ ก็เป็นแบบ Adaptive Sync นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ บันทึกวิดีโอได้ถึง แปด เค เลยค่ะ สรุปของการใช้งานนะคะ ฝ้ายได้ใช้ตัวนี้นะคะ อยู่สักระยะหนึ่งนะคะ ซึ่งการใช้งานทำออกมาได้ดีมากๆนะคะ การแสดงผลแบบ multi window ที่แบบดูหลายๆหน้าจอเนี่ยทำได้ไม่มีค้างเลยนะคะ เล่นเกมก็ลื่นๆสนุกดีค่ะ แล้วก็ ตัวที่เขา การเคลื่อนไหว movement ต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วเวลาฝ้ายมองจอเนี่ยฝ้ายรู้สึกสบายตามากเลยค่ะ และในส่วนทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เพราะว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ แต่ถ้าใครมี budget นะคะ ก็สามารถซื้อรุ่นที่เป็นตัวที่ แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือว่าจะไปสามารถหาซื้อหาดูได้ตามช็อปออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee JD Central นะคะ หรือว่าจะไปดูสำหรับการผูกโปรพ่วงกับ เอ ไอ เอส หรือว่า True ก็สามารถไปหาซื้อได้ค่ะ และตัวนี้นะคะเขา Xiaomi เนี่ยเขาใจดีให้สิทธิ์ในการดู Netflix ฟรีถึง หก เดือนนะคะ ก็ไปติดตามได้ที่เว็บไซต์ข้างล่างที่ขึ้นให้ตรงนี้นะคะ และที่สำคัญสำหรับสาวๆนะคะ ใครที่ชอบทำหน้าจอแตกแบบฝ้ายนะคะ Xiaomi ตัวนี้เขารับประกันให้ ยี่สิบสี่ เดือน สอง ปียาวๆไปเลยค่ะ ประกันหน้าจอแตก ก็ได้มาขนาดนี้นะคะ สรุปอีกสรุปแล้วกัน มันคือรุ่น flagship เรือธงที่ราคาหมื่นต้นๆ ห้าจี สามารถจับต้องได้ ทุกอย่างโดยรวมดีขนาดนี้คุ้มค่าจริงๆค่ะ
Xiaomi.